พวกมันมักจะถูกจับตายเพราะคนเข้าใจว่าเป็นปีศาจทะเลมันจะกระโดดขึ้นไปบนอากาศเหนือผิวน้ำแล้วก็ใช้ครีบคู่หน้าที่มีขนาดใหญ่มากๆทำหน้าที่คล้ายกับปีกเครื่องบินที่ช่วยพยุงตัวของมันให้ลอยไปในอากาศได้เหมือนกับนกที่กำลังร่อนอยู่เลยครับผม สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับกลับมาพบกับรายการเรื่องมันสั้นอีกแล้วนะครับสำหรับเรื่องมันสั้นในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปพบกับห้าสิ่งมีชีวิตที่ทุกคนอาจไม่คิดว่ามันจะบินได้นะทุกคนสิ่งมีชีวิตทั้งห้าเนี่ยมันมีอะไรบ้างและการบินของมันเนี่ยจะแปลกประหลาดแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดิแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผม ถ้าหากผมบอกทุกคนว่าแมงมุมบินได้ล่ะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะงงแล้วก็ไม่เชื่อเพราะปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นมันเกาะอยู่ตามมุมมืดของบ้านเวลาที่มันจะไปไหนมาไหนเนี่ยมันก็จะใช้ขาทั้งแปดข้างของมันในการเดินไปมาอยู่แล้วใช่ไหมครับซึ่งมันคงไม่ได้เดินทางไปไหนมาไหนไกลๆเหมือนกับคนเนาะแต่ถ้าหากแมงมุมเนี่ยมันต้องการเดินทางไกลๆหลายร้อยหลายพันกิโลล่ะครับทุกคนมันจะทำยังไงครับผมสิ่งที่พวกมันทำก็คือมันจะลอยไปในอากาศครับผมซึ่งปรากฏการณ์นี้นะครับเรียกว่า Ballooning Spiders มันเป็นวิธีการย้ายถิ่นฐานของแมงมุมหลายๆชนิดบนโลกโดยเฉพาะพวกตัวเล็กๆเนี่ยนะครับเมื่อถึงเวลาที่พวกมันต้องย้ายถิ่นฐานเนี่ยมันก็จะปล่อยใยออกมาจำนวนมากให้ลอยขึ้นไปบนอากาศใยที่พวกมันปล่อยออกมาเนี่ยจะรวมตัวกันกลายเป็นร่มชูชีพจากนั้นมันก็แค่ลอยไปตามกระแสลมครับทุกคนซึ่งก็แน่นอนครับว่ามันไม่สามารถกำหนดได้นะครับว่ามันจะลอยไปไกลแค่ไหนหรือว่าลอยไปตกที่ไหนหากพวกมันไปตกยังถิ่นฐานที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมันก็แค่ทำแบบเดิมแล้วก็ลอยไปหาที่ใหม่ต่อไปและไม่มีใครทราบนะครับทุกคนว่ามันสามารถลอยไปได้ไกลแค่ไหนหรือว่าสูงเท่าไหร่แต่เคยมีรายงานครับว่ามีคนเนี่ยเคยเจอแมงมุมลอยมาตกที่เรือของพวกเขาขณะที่เรือของพวกเขาเนี่ยกำลังจอดอยู่ห่างไกลจากฝั่งมากถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรและก็ยังเคยมีรายงานนะครับว่าพบพวกแมงมุมเนี่ยเกาะอยู่บนบอลลูนตรวจอากาศที่ลอยอยู่สูงจากพื้นมากถึงห้ากิโลเมตรเลยนะครับนับว่าเป็นการย้ายถิ่นฐานที่เท่มากๆเลยนะครับ เอาละครับสำหรับสิ่งมีชีวิตชนิดต่อไปที่ไม่คิดว่ามันจะบินได้นั่นก็คือ Flying Fish หรือที่บ้านเราเนี่ยเรียกว่าปลานกกระจอกนั่นเองครับผมปลานกกระจอกเนี่ยเป็นปลาทะเลขนาดเล็กมีความยาวเต็มที่เนี่ยไม่เกินสามสิบเซนติเมตรสามารถพบได้ในทะเลเขตร้อนหรือว่าเขตอบอุ่นทั่วโลกโดยมันจะอาศัยอยู่ห่างจากชายฝั่งพอสมควรนะทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีลำตัวสีเขียวหรือสีเงินมนข้างท้องเนี่ยสีขาวเงินมีลำตัวค่อนข้างกลมแล้วก็ยาวมากไม่มีก้านครีบแข็งมักจะอยู่รวมกันเป็นฝูงแล้วก็หากินบริเวณผิวน้ำนะครับจุดเด่นของปลาชนิดนี้เนี่ยก็คือ เวลาที่พวกมันตกใจหรือหนีภัยเนี่ยมันจะกระโดดขึ้นไปบนอากาศเหนือผิวน้ำแล้วก็ใช้ครีบคู่หน้าที่มีขนาดใหญ่มากๆรวมถึงครีบคู่หลังที่อยู่ถัดมาจากครีบคู่หน้าเนี่ยกางออกจนสุดทำหน้าที่คล้ายกับปีกเครื่องบินที่ช่วยพยุงตัวของมันให้ลอยไปในอากาศได้เหมือนกับนกที่กำลังร่อนอยู่เลยครับผมซึ่งมันสามารถกระโดดได้สูง เจ็ดถึงสิบ เมตรด้วยความเร็วประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงและร่อนไปในอากาศได้ไกลถึง สามสิบ เมตรเลยนะครับซึ่งจะขึ้นอยู่กับขนาดของตัวปลาแล้วก็จังหวะในการโดดของมันนั่นเองครับอันนี้ก็ถือเป็นการบินที่เท่ไม่เบาเลยนะครับสำหรับสิ่งมีชีวิตต่อไปนะครับอาจจะไม่ได้เรียกว่ามันบินซะทีเดียวนะทุกคนแต่ก็เป็นการเคลื่อนที่ไปในอากาศที่แปลกใช้ได้เลยล่ะครับเจ้าสิ่งมีชีวิตที่ว่านี้มันก็คือ Wallace Flying Fox หรือ Wallace กบบินได้นั่นเองครับผมซึ่งชื่อของมันเนี่ยก็ได้มาจากนักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษอัลเฟรด รัสเซล วอลเลซซึ่งเป็นคนแรกที่ค้นพบแล้วก็บรรยายถึงสายพันธุ์ของกบชนิดนี้อย่างเป็นทางการในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้าครับซึ่งเขาเนี่ยอธิบายว่ากบชนิดนี้เนี่ยมีถิ่นที่อยู่อาศัยในป่าของประเทศมาเลเซียและเกาะบอร์เนียวมีลำตัวสีเขียวสดและก็มีสีเหลืองบริเวณรอบข้างลำตัวซึ่งตัวของมันเนี่ยจะมีความยาวอยู่ประมาณสิบเซนติเมตรนะทุกคนกินแมลงเป็นอาหารหลักใช้ชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยอยู่บนต้นไม้เวลาที่พวกมันถูกคุกคามหรือเวลาที่มันไล่ล่าเหยื่อเนี่ยพวกมันก็จะกระโดดออกจากต้นไม้แล้วก็กางนิ้วเท้าทั้งสี่ข้างซึ่งมีพังผืดอยู่ออกมานะครับเพื่อที่จะใช้พยุงตัวของพวกมันในอากาศทำให้พวกมันสามารถล่อนไปในอากาศจากต้นไม้อีกต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่งได้นั่นเองครับผมหรือบางครั้งนะครับมันก็จะใช้ความสามารถนี้ล่อนจากต้นไม้ที่สูงมากๆลงมายังพื้นดินแบบไม่เจ็บตัวนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนที่ในอากาศที่แปลกไม่ใช่ย่อยเลยนะครับเอาละครับสำหรับสิ่งมีชีวิตชนิดต่อไปที่ไม่คิดว่าพวกมันจะบินได้เนี่ยนั่นก็คือ Draco Lizard หรือบ้านเราเนี่ยเรียกว่ากิ้งก่าบินหรือกระปอมปีกในภาษาอีสานแล้วก็ภาษาลาวนั่นเองครับผมกิ้งก่าพวกนี้เนี่ยนะครับมันเป็นกิ้งก่าที่มีความสามารถโดดเด่นแตกต่างไปจากกิ้งก่าทั่วไปครับทุกคนนั่นก็คือพวกมันสามารถจะร่อนไปในอากาศได้แบบขั้นเทพโดยไม่ต้องอาศัยปีกครับซึ่งกิ้งก่าบินเนี่ยนะครับถ้าหากพวกมันทิ้งตัวจากต้นไม้ที่สูงประมาณสิบเมตรมันจะสามารถร่อนไปได้ไกลมากถึงหกสิบเมตรเลยนะครับทุกคนเนื่องจากว่ากิ้งก่าชนิดนี้เนี่ยมันจะมีแผ่นหนังขนาดใหญ่อยู่ด้านข้างลำตัวซึ่งในแผ่นหนังนั้นนะครับจะมีกระดูกซี่โครงอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ซี่โดยมีกล้ามเนื้อที่ใช้ดึงกระดูกซี่โครงสองซี่แรกไปด้านหน้าทำให้มันเนี่ยสามารถกางแผ่นหนังหรือว่าบังคับทิศทางการร่อนได้อย่างน่าทึ่งเลยล่ะครับพวกมันเป็นกิ้งก่าขนาดเล็กมีความยาวลำตัวส่วนมากเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบ เซนติเมตรและหางเนี่ยจะมีความยาวมากกว่าลำตัวสามารถพบได้กระจายทั่วไปในป่าของเอเชียใต้เอเชียอาคเนย์รวมถึงประเทศไทยเราด้วยนั่นเองครับซึ่งเดาว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่เห็นมันบินได้ไกลมากที่สุดแค่ไหนก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับเอาละสำหรับสิ่งมีชีวิตชนิดต่อไปที่ไม่คิดว่ามันจะบินได้นั่นก็คือ Mobula ray หรือ Devil Ray หรือกระเบนปีศาจนั่นเองครับพวกกระเบนปีศาจนี้นะครับมันอาศัยอยู่ในมหาสมุทรเขตร้อนทั่วโลกพบได้มากที่สุดในเขตเมดิเตอร์เรเนียนที่ระดับความลึกประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เมตรพวกมันเนี่ยชอบหากินบริเวณผิวน้ำครับทุกคนตั้งแต่บริเวณผิวน้ำลึกไปจนถึง ห้าสิบ เมตรนะครับมันมีความยาวของครีบทั้งสองข้างเนี่ยรวมกันประมาณ ห้าจุดสอง เมตรและอาจหนักได้ถึง สามร้อย กิโลกรัมเลยนะครับด้วยขนาดมหึมาของมันนี้แหละครับทำให้ในอดีตเนี่ยพวกมันมักจะถูกจับตายเพราะคนเข้าใจว่าเป็นปีศาจทะเลแต่ว่าปลากระเบนชนิดนี้เนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายต่อมนุษย์แต่อย่างใดนะครับแถมในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยปลากระเบนสายพันธุ์นี้ถูกล่าอย่างหนักมากจน ไอ ยู ซี เอ็น เนี่ยจัดให้มันอยู่ในกลุ่มสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ซึ่งพฤติกรรมที่มันกระโดดลอยขึ้นเหนือผิวน้ำแบบนี้เนี่ยนะครับนักวิทยาศาสตร์เองก็ยังไม่สามารถให้คำอธิบายที่ชัดเจนได้ว่ามันทำไปเพื่ออะไรนะครับแต่มีทฤษฎีอยู่ครับว่ามันอาจจะเป็นการดึงดูดความสนใจจากเพศเมียหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกระเบนเพศผู้ที่ทำแบบนี้แต่ถ้าว่ากระเบนเพศเมียบางตัวเนี่ยก็กระโดดโชว์ลีลาแบบนี้เช่นกันนะครับผมสำหรับทุกคนคิดว่ามันทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับและนี่ก็คือห้าสิ่งมีชีวิตที่ไม่คิดว่ามันจะบินได้ที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างก็รอติดตามชมกันต่อไปนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย